สายลุยมาคุยกันกับ ISUZU DMAX สี่คูณสี่ แต่งออฟโรด สาวก D-Max ไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมาพร้อมกับ ISUZU DMAX แพ็คคู่มาบอกได้เลยว่าสวยหล่อไม่แพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมนะคะ ในส่วนของแต่ละคัน ขวัญใจ D-Max ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน เดี๋ยวพามาชมในส่วนของคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นในส่วนของ ISUZU DMAX สี่คูณสี่ นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เป็นสีที่หายาก ขวัญใจ D-Max จะค่อนข้างหามากๆเลยนะคะสำหรับสีเทาดำของเราแต่งออฟโรดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็ม แม็กลายลูกโม่เป็นยางแม็กซีดแม็กใหม่ยางใหม่เบิกมาให้ทั้งสี่เส้น ภายในบอกได้เลยว่าสวยงามนะคะคันนี้ใหม่วิ้งมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นขวัญใจไม่ควรพลาดบันไดข้างนะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายเป็น สี่คูณสี่ นะคะจะมาพร้อมกับด้านหลังมีกันชนหลังนะคะแต่งออฟโรดมาให้สามารถลากจูงได้ด้วยกระบะของเขาออกแบบมากว้างขวางกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ ลูกค้าอยากจะใช้บรรทุกพืชผลหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆบอกได้เลยจัดหนักจัดเต็ม ภายในคันนี้นะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วด้านหน้าเป็นสีดำนะคะตัดกับสีเบาะซึ่งเป็นเบาะหนังสีเทา เรียกได้ว่าตัดกันค่อนข้างจะสวยงามโดดเด่นมากๆมาพร้อมกับเกียร์แมนนวลนะคะห้าสปีดใช้งานได้ง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายและที่สำคัญคันนี้ขาดไม่ได้นะคะก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับ โฟร์ wheel มีทั้ง สอง เอส สี่ เอส สี่ แอล นะคะอยู่ที่ว่าลูกค้าจะใช้ในถนนแบบไหนสำหรับเลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากๆนะคะเพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่เพียง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นใครได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆและสำหรับใครที่กำลังมองหาสีขาวโฉมหน้าใหม่ปีใหม่เป็นหน้าพลิกโลกน้องแป๊บมีเข้ามาใหม่ๆใครอยากจะได้คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเลขไมล์อยู่เพียง สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นจัดเต็มมาให้ในส่วนของแต่งออฟโรดสายลุยมาคุยกัน เดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อหน้านะคะคันนี้ก็เป็นยางแม็กซีดล้อลายลูกโม่แม็กใหม่ยางใหม่มาทั้งสี่เส้นภายในก็สวยงามเหมือนได้รถป้ายแดงมาเลย แล้วคันนี้ก็มาพร้อมกับบันไดข้างเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงจากรถเป็นบันได สี่คูณสี่ แต่งออฟโรดมาเช่นเดียวกัน คันนี้มาพร้อมกับ สี่คูณสี่ diff lock ให้แล้วด้วยสำหรับปีใหม่ๆของ ISUZU DMAX เขาจะมี สี่คูณสี่ Diff Lock มาให้แล้วแล้วก็ด้านหลังของเขานะคะก็มีในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะพร้อมลากจูงให้เรียบร้อยเผื่อคุณลูกค้าอยากจะเพิ่มความสะดวกสบายใครมีเรือบรรทุกเรือได้เลย
ความเงียบของห้อง โดยสารของมิว
ISUZU D-Max คันนี้จะออกแบบมา
เอ็กเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เงียบเงียบเงียบดีนะ
ใหม่แบบยกเซตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโทรลด้านหน้า
มันต่างกับมิวมิวเซเว่นเยอะเลยอ่ะเออค่อนข้างเงียบสบาย
แผงประตูด้านข้าง
ความพึงพอใจห้าระดับลูกค้าให้ระดับ
พวง
ห้า
หลังจากที่ลูกค้าทดลองขับอะครับการออกตัวของตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
มาลัยแล้วก็หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ
ออกตัวแบบปกติดีอะไรเงี้ยครับ
เลขไมล์อยู่เพียงสองหมื่นแปดพัน
ความพึงพอใจให้ระดับไหนดีครับ
อ่าให้สี่แล้วกันครับ
หกร้อย หกสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นช่องเสียบยูเอสบี
การออกแบบภาพรวมของห้องโดยสารครับลูกค้ามีตรงไหนที่ลูกค้าชอบเป็นพิเศษไหม
ช่องเสียบหูฟังมีมาให้ครบคันนี้มาพร้อมกับปุ่มปรับโฟร์
ชอบข้างหน้านี่แหละมันกว้างมันนั่งนั่งสบายอ่าไม่คือเรามองข้างหลังอ่ะมันไม่อึดอัดปกติถ้าผมใช้กระบะที่มันมี Carryboy อ่ะเราจะอึดอัดมันข้างหลังมันจะแคบๆอะไรเงี้ย
wheel มี สองเอสซีเอสซี แอลหรือใครอยากจะได้คำแนะนำก็สามารถอ่านด้านบนได้เลยนะคะ เผื่อคุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านใดไม่เข้าใจในส่วนของขับเคลื่อน
แต่นี่มันจะกว้างขวางดี อ่าฮะ
ให้ระดับไหนดีครับ
ให้สี่ครับ
สองล้อและสี่
ให้สี่นะครับ
อ่าฮะ
ล้อ สี่คูณสี่ diff lock มาให้ด้วยเกียร์
แล้วก็เรื่องของ อัตราเร่งอะครับเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
manual หก speed ใช้งานได้ง่าย
ให้ระดับไหนดีครับ
สี่ครับสี่
เกียร์อาร์ นะคะของเรา
การออกแบบภาพรวมภายนอกอะครับเป็นไงบ้าง
จะต้องกดในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็ผลักไป
ก็มันก็ยังเป็นสไตล์ของอีซูซุเนาะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่
แล้วก็ขึ้นด้านบนนะคะเผื่อใครยังไม่เคยใช้แบบ
อ่าฮะก็โอเค
รุ่นใหม่ๆแบบหก speed เบาะหนังสีดำ
สี่แล้วกันครับ
แล้วก็
ออกแบบมาเป็น
หลังจาก
หกสิบสี่สิบ
ลูกค้าขับอะครับเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของ
และทั้งสองคันเราก็ยังมีในส่วนของเครื่องมือนะคะมาให้ครบแม่ไม้แม่แรงต่างๆนะ
การออกตัวภายในภายนอกครับโดยภาพรวมแล้วครับลูกค้าให้ระดับไหนดีครับ
ให้สี่ครับ
คะอะไหล่ฉุกเฉินเผื่อคุณลูกค้าใช้ในยามจำเป็น เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะรุ่นประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวเครื่องกันเลย ไม่พูดมากเดี๋ยวเจ็บคอ ฟังเสียงเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ จากโรงงานรถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือเปลี่ยนอะไรต่างๆมานะคะ รถเดิมๆจากโรงงานให้เห็นแบบเด่นชัดทั้งสองคันเลยนะคะ มีในส่วนของเลขคัสซีมาให้เห็นแบบเด่นชัดคานก็เป็นคานเดิมๆจากโรงงาน ลูกค้าคนใดที่สนใจในส่วนของ Isuzu D-Max เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคแต่ละคันให้ชมกันคันนี้เป็นในส่วนของ
ก็มันก็ยังเป็นสไตล์ของอีซูซุเนาะไม่ได้แตก ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่ อ่าฮะก็โอเค สี่แล้วกันครับ
ISUZU DMAX SPAK อี
แล้วก็
เอ็กซ์เป็นเครื่อง
หลังจาก
สามจุดศูนย์
ลูกค้าขับอะครับเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของ
เอสคันนี้ ปีสองพันสิบแปดเลขไมล์เพียงสี่หมื่นราคา
การออกตัวภายในภายนอกครับโดยภาพรวมแล้วครับลูกค้าให้ระดับไหนดีครับ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ
ให้สี่ครับ
แล้วอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ISUZU DMAX SPAK อี เอ็กซ์ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เราขายอยู่เพียงราคา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท จองวันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ออกรถรับทันทีนะคะ คูปองส่วนลด ห้าพัน บาทนะคะ สนใจรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 มีโปรช่วยผ่อนอีก ห้าหมื่น บาทสำหรับใครที่จะจองกับน้องแป๊บฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแป๊บด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย